วันนี้เวลา สิบนาฬิกาสิบเก้านาที พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคล ประธานมูลนิธิสถาบันการศึกษาในรัชกาลที่ หก และสมเด็จเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดา เสด็จไปยังโรงเรียนเบญจมราชูทิศ ราชบุรี จังหวัดราชบุรี ประทานเข็มที่ระลึกแก่ข้าราชการครูและบุคลากรที่พ้นจากตำแหน่งหน้าที่ พร้อมประทานเข็มเกียรติคุณ แก่คณะข้าราชการครูบุคลากรทางการศึกษา และฝ่ายสนับสนุนการศึกษาที่ปฏิบัติหน้าที่ครบ สามสิบ ปี ยี่สิบ ปี และ สิบ ปี รวม สิบแปด คน แล้วประทานประกาศนียบัตรแก่นักเรียนที่เป็นผู้แทน ศูนย์โอลิมปิกวิชาการ สอวน มหาวิทยาลัยศิลปากร จำนวน สิบห้า คน โรงเรียนเบญจมราชูทิศจังหวัดราชบุรี เป็นโรงเรียนภาคี มูลนิธิสถาบันการศึกษาในรัชกาลที่ หก และสมเด็จเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดา ปัจจุบันเปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษา มีนักเรียน สามพันห้าสิบสอง คน ในการนี้ทอดพระเนตรห้องเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ ซึ่งเป็นห้องปฏิบัติการเสริมสร้างทักษะความรู้ การเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืช เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจ การขยายพันธุ์ การคัดเลือกพันธุ์ และการปรับปรุงพันธุ์พืชได้อย่างถูกต้อง ช่วยให้นักเรียนได้นำเอาองค์ความรู้ไปปฏิบัติกิจกรรมพัฒนาตนเองต่อไป